มาแล้วจ้าข้าวโพดสดๆจากสวนแล้วจ้า ฝักละสิบห้าโครนจ้า ดูบรรยากาศรอบสวนเลยจ้า แล้วแต่เอา แต่ฟรี มีเครื่องบินมารับด้วย อยาก มาหาเก็บข้าวโพด มีฟักทองเด้อพี่น้อง ฟักทองอู้สีเหลืองๆนี่นี่นี่ สองลูกใหญ่ เขาจะปิดสวนและจ้ะ เขาจะปิดสวนแล้ว นั่นดิฟักทอง สามลูก เหลืองอลาม บริการ <laughs> ดูบริการเหรออด นี่นะคะคือ ข้าวโพดของเรา ผักละสิบห้าโคนเฟมเต็งโคนเหรออด ไหนล่ะเห็นแบบแบบ อืมได้ยินเสียงคนไทย เราก็เลือกหาฝักที่เราชอบนะจ๊ะ คนหลายอยู่เด็กพี่น้อง มือสุดท้ายละ อืม เดี๋ยวเราจะลอง อันนี้นะคะ แกะให้เบิ่งอะนะเราจะลองแกะให้ดูนะจ๊ะทุกคน นี่ข้าวโพดเหลือง สดๆจากสวนจ้า สิบห้าคนเลือกได้ตามชอบนะจ๊ะอันนี้ก็คือตะกร้าที่เราจะใส่นะจ๊ะ มีฟักหน่อยฟักใหญ่เนาะ อันนี้หน่อย เหมือนผักมันไม่ค่อย โตเท่าไหร่ โอเค บายบาย.